ก็นี่ก็คือเจ้าตัวครับน้องเขามาคอนเฟิร์มเองเลยนะครับ ก็น้องคนนี้นะครับเขาฝึกกับผมก็คือ2เดือนนะผมรู้สึกว่าไม่ถึง2เดือนด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งผมถามนะครับผม train มานี่รุ่นที่4แล้วก็ผมบอกเลยผมไม่ยอมเปลี่ยนแนวทางของผมนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ คุณไม่คิดที่จะเรียนรู้นะครับ คุณไม่คิดที่จะเรียนรู้แต่คุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีมันไม่มีทางนะครับคุณยังไม่ get เลย ทุกวันนี้ครับเรื่องกินนะครับคุณยังไม่ get เลยครับผมส่งบอกให้ส่งอาหาร เอ้าบางวันนะครับ คุณส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะครับบางวันก็คือส่งเอ้ากินโปรตีนไม่ถึงบ้างแล้วคือคุณยังไม่รู้นะครับว่ามันปริมาณเท่าไหร่บางวันกินก็คือไขมันดีไม่ถึงบ้างคือคุณยังไม่รู้นะครับว่าคุณจะต้องกินเท่าไหร่ยังไงคือคุณ แล้วผมจะก็คือแล้วคุณจะรู้ได้คุณต้อง get คุณต้องเคลียร์นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าออกกำลังกายนะครับคุณยังไม่รู้เลยครับบางคนก็ วิดพื้นผิดผิดถูกถูกบ้างก็คือยังดึงข้อไม่ขึ้นยังคือถ้าออกกำลังกายพื้นฐานนะครับก็คือคุณต้องเรียนรู้ก่อนนะครับอย่างน้อยก็คือสัก1เดือนนะครับคือเราต้องเข้าใจนะครับว่า ถ้าพื้นฐานเนี่ยมันมีอีกเยอะผมบอกเลยที่ว่าที่ผมให้ฝึกกันในกลุ่มปิดนะครับก็คือแค่ส่วนหนึ่งพื้นฐานหลักๆนะครับแล้วทีนี้ผมจะเดี๋ยวนะ1อาทิตย์ผมจะทำใหม่1อาทิตย์นะครับผมจะให้ก็คือโปรแกรมการฝึกเลยนะครับผมจะออกแบบเลยนะครับว่าคุณจะต้องส่งท่าออกกำลังกายครับ ก็คือให้ครบตามจำนวนใน1อาทิตย์ผมจะให้เวลานะครับให้1อาทิตย์นะครับเช่นผมให้ฝึกอก ฝึกก็คือหน้าท้องแล้วก็ฝึกก็คือฝึกหลัง3รูปแบบของการฝึกใน1อาทิตย์นี้ทีนี้ก็ให้คุณส่งนะครับ1อาทิตย์นี้คุณจะต้องเคลียร์นะครับเคลียร์ตัวเองให้จบนะครับ ซึ่งก็คือ ที่ผมให้เรียนรู้ก่อนนะครับว่า1เดือนนะครับคุณต้องเข้าใจนะครับว่าถึงคุณจะรู้แล้วหรือคุณไม่รู้ก็ตามคุณอย่าลืมนะครับว่าก็คือคนสมาชิกที่ต้องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองนะครับเขามีตั้งแต่ระดับที่ว่า ก็คือคนที่มีพื้นฐาน คนที่มีพื้นฐานแล้วคนเก่งมากคนเก่งกว่าผมเยอะแยะมีครับผมบอกเลยผมไม่ได้เก่งอะไรแล้วแล้วก็คนที่คือเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาไม่มีพื้นฐานเลยดังนั้นก็คือการที่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรนะคือผมบอกเลยว่าเราต้องไปด้วยกันครับ เราก็จะต้องรอคนอื่นนะครับก็คือผมบอกเลยว่า ก็คือ คุณเสียเวลามาทั้งชีวิตนะครับ คุณลงทุนไปเท่าไหร่เข้ายิม4ปี5ปีหมดเงินไปเท่าไหร่แล้วครับรูปร่างคุณไม่เปลี่ยนนะครับแล้วคุณก็คือมาหาคำตอบนะครับในกลุ่มปิดว่าทำไมคุณ ไม่เปลี่ยนคุณเริ่มที่จะได้รู้คำตอบแล้วครับ ดังนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ คุณรอ1เดือนก็คือคุณรอไม่ได้เพื่อที่ว่าผมบอกเลยคุณคนอื่นนะครับ เพื่อที่จะให้คนอื่นเขาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ ก็คือผมบอกเลยว่าให้คนอื่นเขาเรียนรู้เอ้ยเฮ้ยการกินมันเป็นลักษณะนี้นะสารอาหารเป็นแบบนี้ถ้าฝึกเอ้ยถ้าบังคับมันมีกี่ท่าอะไรแบบนี้ครับ ให้เขาเรียนรู้ก่อนสัก1เดือนแล้วก็ให้เขาส่ง ก็คือส่งกะไอ้ท่าฝึกจริงๆอ่ะคือจะได้วิเคราะห์ไงครับ แล้วถ้าไม่ส่งท่าฝึกอ่ะผมจะประเมิน ผมจะออกแบบโปรแกรมให้ได้ยังไงครับ ผมก็ออกไม่ได้ แล้วผมก็ทีนี้ผมจะดูนะครับ1สัปดาห์นะครับ ใครที่ว่า ส่งก็คือท่าฝึกให้ครบ ก็คือตามโปรแกรมที่ผมวางไว้นะครับ1สัปดาห์นะครับ เมื่อครบ1เดือนนะครับ ผมจะออกแบบโปรแกรมให้ทุกคนฟังนะครับ ผมจะออกแบบ ให้โปรแกรมให้ทุกคนนะครับ ในกลุ่มปิดนะครับ ผมจะออกแบบตามความแข็งแรงของคุณนะครับ ก็เดี๋ยวคุณจะเสียดายผมบอกเลยครับ คุณจะเสียดายแน่นอนพอฝึกจริง ถ้าคุณก็คือมาเล่นๆไม่เอาจริงก็คือไม่จริงจังนะครับ ก็คือส่วนคนที่จะ train ส่วนตัวนะครับ ให้คุณดูน้องๆที่ผม train มาเป็นตัวอย่างนะให้คุณดูแอดมินชายกับแอดมินหญิงหน้าปัจจุบันนะครับ เนี่ยครับ ก็คือคุณต้องอนุญาตให้เอาคลิปวิดีโอครับ ก็คือไปเป็นประโยชน์กับคนอื่นครับ เนี่ยผมถึงจะ train ส่วนตัวครับ ก็ผมต้องชัดเจนนะ ซึ่งถ้าผมไม่ชัดเจนนะครับอ้าวเฮ้ยคนนู้นก็ train ได้ คนนี้ก็ train ได้ คุณคิดดูนะครับ สมมุติว่า ก็คือผมคนเดียวนะครับ คนจะให้ train 100คนนะผมไม่ต้องทำมาหากินเลยนะครับ คือวันๆผมไม่ต้องทำอะไรเลยล่ะ เอาถ้าคนนู้นก็ train ได้แล้วผมจะตอบยังไงดังนั้น ผมก็ต้องมีก็คือกฎกติกาที่ชัดเจนนะครับ คนที่ว่าอนุญาต ให้เอาคลิปวิดีโอไปลงได้ เขาคือคนที่เป็นผู้ที่เสียสละนะครับ เป็นผู้ให้นะครับ คือคุณจะต้องเป็นผู้ให้ก่อนเห็นไหม ผมให้ดูนะครับเนี่ยครับน้องเขาเป็นผู้ให้ก่อน ให้ที่เอาคลิปให้ผม ก็คือไปเปลี่ยนความคิดคน สุดท้ายคุณก็ได้กลับมาเห็นไหมครับ คุณได้กลับมาคุ้มค่าเลยเป็นเงินที่ซื้อไม่ได้เห็นไหมครับ รูปร่างเปลี่ยนแปลงสุขภาพดีขึ้นนะครับ นี่ก็คือผมบอกเลยว่าการที่เราจะอยากได้ของคนอื่นนะครับ เราจะต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะครับ ซึ่งคุณเสียเวลามาทั้งชีวิตแล้วครับ ผมบอกเลยว่าคุณเสียเวลาเข้ายิมมา4ปี5ปีบางคนเนี่ย4ปีรูปร่างก็เปลี่ยน คุณเสียเวลาก็คือซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านหมดเป็นแสนนะบางคนนะผมบอกเลยยังรูปร่างยังไม่เปลี่ยนครับ ในเมื่อคุณเข้ากลุ่มปิดคุณเริ่มรู้สาเหตุแล้วครับ คุณก็ผมบอกเลยคุณต้องรอนะครับ เราไม่ได้ว่าอยู่ในสังคมแค่คนเดียวนะครับ เราก็มีเพื่อนคุณรอนะครับ แล้วก็คุณทำตามในสิ่งที่ผมบอกนะครับ ก็คือผมจะเช็คเป็นอาทิตย์แล้วทุกวันนี้เดี๋ยวผมจะเช็คเป็นอาทิตย์เลยครับว่า1สัปดาห์นะครับ ใครส่งก็คือถ้าฝึกตามที่ผมกำหนดแล้วครับ แล้วผมก็ผ่านไป4อาทิตย์นะผมจะออกแบบโปรแกรมให้ทันทีนะครับ ทุกคนนะครับฟังนะครับ ทุกคนนี่ให้คุณดูนะครับ ก็ น้องๆนะครับ คนที่ว่าเขาอยากจะให้นะครับ เห็นไหมครับ สุดท้ายเขาก็ได้ผลลัพธ์ตามที่เขาต้องการนะครับ ซึ่งผมทำมา 2 ปี ผมไม่มีทางเปลี่ยนแนวทางแน่นอนครับ ผมชัดเจนแน่นอนครับ ผมบอกเลย ผมมีรูปธรรมชัดเจนนะครับ แล้วก็ใครถ้าอยากจะแบบ challenge นะครับ เดี๋ยวผมหานักเรียนได้นะครับเดี๋ยวมา challenge กับผมเลยผมอยากให้ดูนะครับว่าคุณไปเสียเงินนะ กับ train ที่ bodyweight ที่บ้านกับ train ฟรีอ่ะเดี๋ยวดูนะผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะครับ